สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้งครับผม
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตลาดโดยรวมเงียบๆหมดเลยนะครับ
ใช่ครับผมอืม
จะชวนดู บี ที ซี Bear Flag แบบเดิมๆนะครับคุณไหม ว่าตัวนี้เป็น
อ่า
flag ตัวเล็กหน่อยนะครับ แต่ก็ยังคงเป็น pattern เดิมนะครับ เดี๋ยวชวนดูกันนะครับ
ครับผม
มาเราดูหุ้นไทยก่อนนะครับ
ได้
เชิญมังกี้เลยครับ
ครับผม อ่ะมาดูมังกี้นะครับผมมังกี้ก็เป็นตลาดปิดนะครับผมทั้งพอเจ็ดและพอสามก็รู้สึกว่า อ่า เหลืออยู่พอร์ตเดียวแล้วครับของ พอร์ตสามก็จะเหลืออยู่ตัวเดียว ถ้าตลาดปิดก็ไม่มีอะไรด้วยแล้วก็ในพอร์ตก็ตอนนี้โล่งนะครับผม เหลืออยู่ตัวเดียวที่ยังมีอยู่นะครับพอร์ตสามก็คือ พี พี เอส นะครับผมก็โอเคยังอยู่ได้ก็อยู่ต่อไปนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่มีอะไรซื้อเข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ พี พี เอส เหลือตัวเดียวยังไม่มีขายออกไปสัญญาณก็ยังอยู่สูงอยู่ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของสตรีมมิ่งเลยทางงานอืม อ่าของสตรีมมิ่งของตัว พอ เจ็ด อ่าฮะพอเจ็ดนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ไม่มีซื้อขายนะครับผมในพอร์ตก็ยังโล่งว่างเปล่าอยู่เหมือนเดิม ครับผมตัวพอร์ตสาม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับผม พี พี เอส ตัวเดียวอ่า อืม ก็อ่ะดู transaction สัปดาห์ที่ผ่านมาของ Monkey ทั้งสองพอร์ตนะครับพอร์ตเจ็ด ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมไม่ได้มีซื้อเข้าขายออกอะไร ตัวนี้ ส่วนพอร์ตสามก็ ไม่มีเหมือนกันนะครับ ให้ดูไลฟ์ไปเลยนะครับ อ่า ไม่มี ซื้อเข้าขายออกอะไรของ Monkey ก็ตอนนี้ตลาดปิดก็โอเคไม่มีซื้อเข้าขายออกอะไรทั้งสิ้นนะครับก็อยู่เหมือนเดิม อืมเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับผมของพอร์ตสาม ที พี เอส อ่ะ Monkey ก็โอเคอัปเดตประมาณแค่นี้ครับมาดู เค ที ครับผมเป็นยังไงครับ
เค ที นะครับ เคที
ครับผม
ตลาด ปิดเช่นกันนะครับ
ครับ
ปิดก็คือแมวไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ แล้วก็
อืม
โอ เอ โอ ที ย่อลงมานะครับ แล้วก็ บี เอช บี เอช ก็ยังยังไม่ค่อยย่อเท่าไหร่นะครับ ยังอยู่เฉยๆ ในพอร์ต SET ร้อยมีหุ้นสองตัว คือ เอ โอ ที กับ บี เอช พอร์ต SET สองร้อยไม่มีหุ้นนะครับ
อืม
ผมพาดู transaction นะครับ อ่าพอร์ตก่อนก็ได้ พอร์ตของ เค ที นะครับ SET ร้อยมีหุ้นสองตัวตามนี้ run trend อยู่นะครับ ส่วนพอร์ต SET สองร้อยไม่มีหุ้น นะครับ
ครับ
transaction ของสัปดาห์ที่แล้ว เค ที SET ร้อยไม่มี transaction นะครับ เค ที SET สองร้อยก็ไม่มีเช่นกัน อืมจบแล้วหุ้นไทยคุณไหม
อ่า ครับผม
มาเราขอพาดู
มาดู
ตลาด crypto นะครับโดยรวมก็เป็น สีแดง
แดงหมดเลยครับ
<laughs> เออ แดงไปแล้วนะครับ
ดูมันเหมือน น่าจะขึ้นมานะคุณตั้งเนาะแต่กลับมาแดงหมดเลยนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นลักษณะอย่างนั้น นะครับ
อืมครับแดงไปแล้วครับก็ เออส่วนหัวข้อในวันนี้ นะครับ มามันมี บี ที ซี อย่างนี้ บี ที ซี ตอนนี้กำลังยังอยู่ในระหว่างไอ้สองเส้นนี้เลยนะครับ เส้นเดิม downtrend line สองเส้นเดิมที่เราคุยกันไว้ครับตอนที่แล้วนะครับก็ยังอยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับ
แต่ว่าประเด็นคือมันหลุด bear flag ตัวนี้อะครับ อืม
อืม มี channel ล่าง
หลุดมาแล้วนะครับ
revisit แล้วด้วยใช่เป็น bear flag เล็กๆนะอืม
ใช่ใช่ ใช่ bear flag ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กกว่าตัวเล็กกว่าตัวเดิมนะครับตัวเล็กแต่ว่าก็ก็หลุดนะครับ ข้อเท็จจริงก็คือมันหลุดแล้วแหละนะครับ
ครับอืม
ก็พาให้ขาลอง ไม่ไม่ไม่ควรลองนะ
ก็ต้อง
<laughs> หรือไม่ก็
ไม่ควรลอง
ถ้าอยากลองก็ลองด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็แล้วแต่นะครับอืม
ครับผมอืม ก็คือหลุดจากตรงนี้มาก็มีโอกาสเนาะคุณตั้งเนาะถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับก็เป็น อืม
รอรับอยู่ตรงนี้อีกทีแล้วกันนะ
อืม
ถ้าขาลอง
ครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับตลาดโดยรวมเป็นไงบ้างครับคุณไหมมาดูทองกันนะครับ
ครับ ทองก็อ่า
ทอง
เราเราสลบไปครับอืม
เขาจะทำท่าไหนครับเนี่ยคุณไหม
นั่นนะ
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงเส้นขนาดนี้นะครับอืม
ทำท่าเหมือนจะไป ใช่ครับผมกลับมาอยู่ที่มีเหนือ
อืม
ประมาณนี้เลย
ทองยากทีเดียวนะครับ
ยากนะใช่ตั้งยากมาก
อืมตอนนี้เป็นเหมือนเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของทุกตลาดเลยคุณไหม crypto ก็ใช่นะ crypto เนี่ยคือในภาพเล็กอ่ะคือมันหลุด bear flag ก็จริงใช่ไหมครับ แต่ในภาพที่ใหญ่กว่าก็คือมันมันก็เหมือนกับว่า
อ่า
มี support เส้นสำคัญ ตรงตรง หมื่นเจ็ดพัน กว่าเนี่ยนะ อืมไม่รู้ว่าเขาจะกลับคือหรือว่าถ้าทะลุตัว
ครับ
downtrend line สองเส้นนี้ไปมันก็เป็นขาขึ้นได้ไหมใช่ไหมครับ เหมือนเหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อจังเลยคุณหมายนะก็ อืม
อืม ตลาดตรงนี้มันดูเล่นยากนะคุณตั้งเนาะ
เป็นช่วงที่เล่นยากผมคิดว่างั้นนะเพราะดูอย่างตลาดหุ้นอเมริกานะครับ
อืม
มันก็เหมือนอยู่ตรง support อะเนี่ย อืม จะว่าหลุดหลุดไปแล้วไหมอะไรไหมก็ไม่ก็ก็คือถ้าหลุดก็ร่วงเลยนะครับเนี่ย ใช่ไหมครับหรือถ้าจะฟื้นก็อยู่ฟื้นกลับมาก็ได้เพราะว่ามันมัน
ใช่
อยู่หัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆคุณหมายเนี่ย
อืม โอ้ยทางนี้ถ้าใครยังไม่มีของรออยู่รอดูก่อนดีกว่ามั้งคุณตั้งนะ
อืมครับ
ผมว่า
นะ
อืม
จุดตรงนี้ผมว่าทั้งตลาดเลยนะมันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่เนี่ยแต่อันนี้ NASDAQ นะครับ หัวเลี้ยวหัวต่อแบบ
ใช่ดูเหมือนกัน
แบบเหมือนลงไงไม่รู้ <laughs> เหมือนเดาลงต่อไงไม่รู้
เหมือนเหมือนจะเหมือนจะนำเขาเนาะ
เออ ครับ มาดูหุ้นไทยกันนะครับ หุ้นไทย อ้ายหุ้นไทย คล้ายๆกันเลยเนาะ
อ้าวอีกแล้วคล้ายๆกันเลยใช่
อืม
อืม มันก็ทำท่าเหมือนจะลงเนาะ
อืมอืมสลิปก็แดงนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยรวมเมื่อกี้ของของ crypto ก็แดง หุ้นก็ แดงนะครับ
แดงหมดเลยใช่
อืม ครับ
มีน้ำมันน้ำมันน้ำมันตั้ง น้ำมันมีไหม
อืม ประมาณนี้ครับ ไม่รู้จะเล่นยังไงคุณไหม
อืม
<laughs> เออ
เออใช่โอ้โหแต่ละตลาดนี่ผมว่า รอสักนิดละกันนะคุณตั้น
ครับ ช่วงนี้ผม
รอมันเลือกไปแบบ
ผมเห็นด้วยคุณใหม่นะ
ชัดๆอืม
ครับ เห็นด้วยคุณใหม่นะ ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำอะไรยากมากเลยนะครับ อยู่เฉยๆจะง่ายกว่านะ
อืม
อืม
ใช่ครับผมอืม
อืม ไปงั้น
มีอยู่อย่างเดียวคุณคุณตั้มค่าค่าเงินบาทครับผม
ไหนเงินบาท
ไป
เงินบาทเป็นยังไงคุณใหม่ อื
นี่ครับ
ม อืม
อืมอืม
สามเจ็ดปลายๆนะครับ
แม่
อืม
ไม่เนี่ยเนาะ ผมก็ชอบใช้เงินตรงนี้จังเลย
<laughs> เขียวเขียวไม่ได้ต้องซื้อใช่ไหม เออ
อืม
ไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะครับเนี่ย ผมดู เอ ยู อยู่เนี่ยก็ดิ่งลงเนี่ย เงินค่าเงินออสเตรเลียก็อ่อนนะครับ เนี่ยเงินแคทก็อ่อนนะเนี่ย
อ่า
เออ เงิน ยู เอสแข็งจริงๆนะครับ
อ่า
คุณหมายทำใจนะ
ใช่
ยู เอส เขาแข็งจริงนะครับ อืม
ใช่ครับผม
อืม
อืม
อ้าว มารายการเราอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ก็
ครับ
เป็น บี ที ซี Bear Flag เล็กๆนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของตลาดโดยรวมทีเดียวนะครับ แบบนี้ก็ไม่มีคำแนะนำใดๆ
ครับผมถ้าไม่มีของก็รอได้ครับ
ครับ คิว อาร์ Code พวกเรานะครับ
<laughs>
แอดเซนกันได้ที่นี่เลยนะครับ จะมีข่าวสารจาก Monkey และ เค ที ให้ทุกวันทำการของตลาดหุ้นไทยนะครับ โอเคงั้นพวกเราสัปดาห์นี้มีเท่านี้นะครับ
ครับ อืม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ